จอยาลีกนะอือเวติชิโก เปาลูเอเฟซุเวนเขาแช่ท่าออลอง อปอลูแลกอลิทุเวอองคโลแช่ท่าเปาลูออนาพ่อเวโมมีเตผาทาพังไกและ เอเฟซุเวโลกาวิโย โอกาโลอละก็เตผาทายอกามองและโยคืนทาโกปีเว โนคือยงเวเตยะดาเวแกเวอหาพุทากาเปลาแต่นานิทา โยคือโกโกเว ดาเวแกเวอหาพุจอเวทางาคือมากาจอแต่โกโกปีเวโย เปาลูโกเวไกตละโนคือคาเคเวบัติสาคานเวเลแต่นานิทา ยุหาเวบัติสาเตจึงทาคานเวโยแต่ โยคือโกโกปีเวโย โอทาเปาลูโกโกปีเว ยุหาแลบัติสาโดพวเวทาจาดาเวบัติสาเตจึงปีแลยอองขนอลาตูเวเตกาทากายุนตู โชชิมาเวทามาปีเวโย โชอูเวเตกาเลยิสุโยแต่โกปีเวโย ตอข้อชีทายโยคือกากาทาจอโมยิสุเวอแมอฮอนโลบัติสาขายเวโย ปอลูโยคืออโคลาไซตาทาดาเวแกเวอหาผู้โยคืออโคโลยะลาเวโย โยคือตอไลจือโยชิมแลโบมาเวโย โยคือคาเปยเตชินีกาเคยจอเวโย โอเวองคนอปอลูแลโบเยองคโลลุยแลนีมาหาหาเตแลหาปาไซแลคากามาปีเวโย โยคือแกยอเจดาเจดาแลคือซาเวมมีออนลองโยคือยงลาตู ยอกาเทมาปีเวโย ยะค่าโยคือเตผผานีมาเฮแลมายงเวปาตอ โยคือโชชิมาเวแม่วุสนยะโกโอลีออนลองทา มาสอมาจากโกเวโย โอทายอโยคือแกตอกไกแลอละก็เตผานทา สิงไกแล เตลุนุ เว โจเยองคโล เตนีเลเลเจดาเจดาวิโย ยอนี่ขอขกาชิเคเตเวปาตออาซิมมีองคโลคาเชวิชอคาเปย ยูดาชอมาโกฮิลาซาชอมาโกยอโมยิสุเวตอข้อทากากาวิโย กือซาเลเปาลูทาจูเลอืจาเวอาตุเตผาทาเตวิโย เปาลูเยเวพาจิเตผามาโกสตุเวพาเตผามาโกโชนาเตผาแกสุอยู่ไกเวเตยะโยคือนายลาเล Haiˬ ve neˇ teˇ hpaˍ htawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ neˇ htaꞈ g'aꞈ kuˬ toˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Pawˇluꞈ maꞈ ve Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Keˍvaˆ meh ve Yuˇdaꞈ paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ ve awˬ yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ htawˇ chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve neˇ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ awˬ lawn htawˇ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ a shuˍ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, haiˬ ve neˇ geh ve chaw lehˬ, yawˇ hui htaꞈ pawˆ kuˉ leh, yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo hehnˇ chaweh te ve pa taw, yawˇ hui g'a naˬ leh, yehˬ uˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ ku ni te hpaw tawˆ e ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ, Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ k'oˆ, awˬ lawn chi htaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ kawˆ jaˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yonˍ peuˬ ve chaw htawˇ maˇ maˇ laˬ leh, yawˇ hui te yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaoˍ maˍ hto maˍ piˇ ve yoˬ. Faˍ te paˍ laiˉ g'aˇ htawˇ, yawˇ hui ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˬ leh, chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ toˉ baˬ ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ yawˇ hui shawˍ nyi htaˇ, ngaˇ meunˍ htehꞈ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ uiˍ la maˇ la leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Pawˇluꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ leh Aˍhkaˍyaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ oˇ kaˬ lo gaˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Roˉmaꞈ venˇ lo htawˇ ngaˬ g'a gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ leh Eˇlaˍluˆ nyiˇ g'aˇ htaꞈ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ lo yawˇ k'ai tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ to Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ tcuhˉ teˇ jaw chehˇ sheˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ venˇ hk'aw lo suꞈ shaꞈ jaˇ ve awˬ lawn.
โอยาโอเวองคโลยะโกโอลิทาปาตอสุสะตูมามาตอลาวิโย โอลงโก เดมติแมเวพูดอปะเตกาจอวิโย ย่อพูอยู่และอาเตมิกุสามาเวฝือเยเอเตผาทาเตและย่อทาปาตอพูดอปะเตผามามาปอซาลาวิโย ย่อแล พูดอปะฮือทาและโอเคเวกาเตเวชอเตผาทากูพเปและโกเว โอชอเตเผา กาชีทาปาตองาฮือปอซาลาเวทาโนฮือสิวิโย เปาลูชีเตกาแลโชยาฮือเวละเซคาเตเว กือซาเตผาแลกือซามาเฮแต่โกวิโย เฮตละเอฟิสุเวองคโลเจติมาเฮอาลาเค อาซิมมีคาเปยองคโลชอมามาทาย่อ เบและนีมาพอไกตูเตเวทา โนฮือกากากาโมวิโย ไคตละงาฮือเวกาลูไกเวทาดอหะตูจอเวอโคกะ อืจามูจาเวอาเตมิกุสามาเว ฟืเย แลเตชีอบูมาจอเวเคแพและ อาซิมมีคาเปยและมีกุคาเปยโอกุเปเว อาเตมิกุสามาเวอมีอโพลูไกตูเวทาทอดอหะตูจอวิโยตะย่อโกปีวิโย ตอโอเวทากากาทาโยฮือนีมาซอจาเลเอฟิสุโชฮือเวอาเตมิกุสามาเลอืจามูจาวิโยตะโกเลกูวิโย ไคตละเวโอเวคาเปยองคโลดีเอสไอคาบีจอเลปอลูเกโตเวมาเกโดนิชอ กายาและอาลิตาคุทาโยฮือกออยู่และปอยเตเวเชกุโลเตเก กโลเอวิโย ปอลุแลชออมูลูองคโลลุยกาเวทอ อละก็เตผายอทาต่อตะวิโย ปอลุเวอชอแพเว อาซีมมีทาจาดาเวจอมอเตผาผาทอ ปอยเตเวเชกุองคโล ย่อมากาลุยตูชอทาไกจและย่อทาหลอขอวิโย พอดาเวอมูโอเวแลดีเอสไอแพและ เตกาเตจือกูเวโย โยคือมาอเวอาทุมาทาปาตอพอดาเว ทามาสี โอนทายูดาโชคือแล อาลิซาดุเมเวเตกาทา โชชิมาเวแม่วุสโล จะเปและ ย่อตอยตูชออมูโลองคโล ชอเตพะพะย่อทาออกาปีวิโย Hk'e te leh, yawˇ chaw chi ma ve htaꞈ tawˇ yaw hk'awꞈ piˇ gaˇ leh, yawˇ laꞈ sheh awˬ heˆ te maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hui g'a shiˍ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ chaw hui ve Aˍteˍmiˆ g'uiˬsha ma lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yoˬ tehꞈ, a laˬ hk'e nyiˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ chaw hk'a peu-eˬ teˇ hkawˇ tiˉ te leh kuˬ chehˇ ve yoˬ. Venˇ ceˬ leˇ lonˉ lehˬ, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ taꞈ iˉ chehˇ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Eˇfeˇsuꞈ venˇ lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Aˍteˍmiˆ g'uiˬsha ma ve fuiˍ yehˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma lo ce la ve shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, haꞈ shaˉ ve venˇ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw a shu cawˬ le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ g'awˬ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ hui taꞈ iˉ chehˇ cawˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, maˇ dawˇ nyi leh te ve teˇ ceuˬ maˇ te cawˇ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, bon yehˬ htaꞈ te luˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve g'uiˬsha ma htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui htaꞈ nawˬ hui choꞈ kaˬ lo g'awˬ veu laˇ peuˬ. Hk'e te leh, Deˍmeˍtiˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ hpu dawˆ paˍ hui lehˬ, teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ te daꞈ tuˬ cawˬ ve k'o, saˉ naˉ cawˬ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui tawˇ te daꞈ piˇ lawˬ-oꞈ. Chi awˬ hk'oˆ nawˬ hui te gaˇ ve k'o, tawˇ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ lonˉ g'a jehˬ cheˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi diˇ ehˍ saiˉ te ve lehˬ, awˬ lawn teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve pa taw, shu ngaˬ hui awˬ hk'oˆ venˇbaˆ taˍ laˇ ve htaꞈ dawˇ haꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpawnˬ daꞈ ve le tehꞈ, shu na nyi laˇ htaˇ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ, chaw chi ma ve htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpawnˬ daꞈ ve chaw hui htaꞈ yawˇ hpehˇ piˇ ve yoˬ.